สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ ประจำวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 เดือน 12 นะ 2566 นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมก๊อฟนเวศ นามไพศาลนะครับ จากบริษัททัพ aira เช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตภาพรวมตลาดการลงทุนนะ แล้วก็วันนี้เรามีการนำหุ้นเด่นในเรื่องของเชิงของการปันผลในช่วงปีหน้า นะครับ มาให้ตัดสินใจกันดูแล้วมีมาแนะนำว่าเราไปสแกนมา มีตัวไหนมีความน่าสนใจกันบ้างนะครับ อัปเดตข้อมูลก่อนเพราะว่าเราหยุดกันไป 3 วันนะครับเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพบรรยากาศตลาดเองดูคร่าวๆเช้านี้ก็แอบดูดีในระดับหนึ่งนะครับส่วนใหญ่อยู่ในทิศทางที่เป็นบวกนะครับ ดาวโจนส์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปทำนิวไฮอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวทิศทางตลาดดาวโจนส์นะครับ หรือตลาดสหรัฐก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นหมด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะอัปเดตกันก็คือการรายงานตัวเลขแรงงานของสหรัฐออกมาเนี่ยคือเรียกว่าแข็งแกร่งคือฟื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับออกมามากกว่าที่ตลาดคาดนะครับ ซึ่งมันสะท้อนว่าตลาดแรงงานของสหรัฐมันยังแข็งแกร่งอยู่มากๆนะครับ แต่หลายตัวตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขแรงงานทั้งหมดเนี่ยออกมาค่อนข้างดูดี สิ่งหนึ่งที่มันตามมาก็คือว่าถ้ามันดูดีในลักษณะแบบนี้เนี่ย คือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐออกมาเพิ่มขึ้นประมาณราว 200,000 รายนะสูงกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้ประมาณ 1.86 แสนแถบๆบริเวณนั้นนะครับ ขณะที่อัตราการว่างงานเนี่ยปรับตัวลงนะฮะสู่ระดับ 3.7% ซึ่งมันสะท้อนว่าณปัจจุบันเนี่ยตลาดแรงงานของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็ได้2แง่มุมนะมุมแรกก็คือว่าถ้าตลาดแรงงานแข็งแรงแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจถดถอยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก คือมันเป็นไปได้แต่มันจะไม่ hard มันก็อาจจะ soft นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเศรษฐกิจมันไม่ได้ crash ลงมาหรือไม่ได้ slow down ลงมาเร็วเนี่ยแปลว่าการลดอัตราดอกเบี้ยจะไม่ได้เร็ว ซึ่งณปัจจุบันตลาดคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยเร็วก็ได้นะมีนาเนี่ยอาจจะลดแล้วอะไรประมาณนี้มีนาเมษาอาจจะเริ่มต้องลดแล้วถ้าตลาดแรงงานออกมาแบบนี้มันแปลว่ามันไม่ค่อยมันไม่น่าจะลด นะสิ่งที่มันฟื้นตัวขึ้นมาคือพวกของตัวของดอลลาร์นะฮะ จริงตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย dollar index ก็ฟื้นขึ้นมาบ้างแหละนะครับเนี่ยพยายามที่จะเด้งฟื้นขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวของ bond yield นะเริ่มเด้งที่เราคุยกันว่าโซน range 4.1% เนี่ยมันไม่น่าจะลงเยอะแล้วมันก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาฉะนั้นตรงนี้มันเป็นปัจจัยที่กดดันทิศทางราคาสินทรัพย์เสี่ยงได้คือตัวอเมริกาจะดูดีแต่ว่าประเทศอื่นมันจะไม่ได้แข็งแรงเท่าเพราะมันจะโดนพวกเนี้ยที่กดดันนะครับฉะนั้นก็อาจจะต้อง รอดูต่อไปแต่ผมก็ยังมองมันไม่ได้เป็นปัจจัยที่เป็นบวกจ๋าอะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้ลบอะไรก็เป็นทั้งบวกทั้งลบ ทีนี้เนี่ยวันนี้อาจจะต้องดูนิดนึงคือตัวเลข CPI นะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าอีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เฟดจะเริ่มประชุมตัว FOMC แล้ว ซึ่งเป็นการประชุม FOMC รอบสุดท้ายเนี่ยผมว่าก็มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าจะดูซิว่าโอเคซิเฟดจะมองว่าจะดอกเบี้ยจะลงเร็วไหมเนี่ยอันเนี้ย นะครับเดี๋ยว เช้าวันที่14เรารู้กันนะครับแล้วก็ตัวของ ขั้นตอนนะในการปรับลดจะเป็นยังไงลงมากน้อยแค่ไหนมุมมองของเศรษฐกิจนะครับที่ตัวของเฟดมีนะครับก็เศรษฐกิจสหรัฐในปีหน้าจะเป็นอย่างไรอันนี้ เนี่ยน่าจะเห็นภาพความชัดเจนมากขึ้นนะครับในการประชุม FOMC รอบนี้ นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ดูไม่ค่อยดีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของจีนทั้ง CPI เลยคือเงินเฟ้อในฝั่งของผู้บริโภคแล้วก็ PPI เงินเฟ้อทางฝั่งผู้ผลิตออกมาหดตัวลงต่อเนื่องนะครับ CPI ออกมาลบ 0.5% year on year นะมากกว่าที่ตลาดคาดแล้วก็ PPI ออกมาลบ 3% year on year เนี่ยสะท้อนชัดเลยครับว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้มันได้รับผลกระทบต่อเรื่องของภาวะเงินฝืดอยู่ฉะนั้นเนี่ยแบบนี้แอบดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กับหุ้นที่มันค่อนข้างเกี่ยวกับจีนหนักสุดก็คือพวกของปิโตรเคมีไอ้พวกนี้เกี่ยวจีนค่อนข้างเยอะฉะนั้นหุ้นปิโตรเคมีวันนี้อาจจะถ่วงตลาดได้นะครับส่วนราคาน้ำมันนะครับพยายามที่จะมีการ rebound กลับขึ้นบ้างนะครับสำหรับตัวของราคาน้ำมัน นะครับตามที่เราคุยกันว่าโซนนี้นะครับโซนเป็น70กว่าเหรียญเนี่ยมันน่าจะลงยากแล้วมันน่าจะมีจังหวะของการที่จะ rebound กลับหรือจะฟื้นตัวกลับขึ้นบ้าง แต่การ rebound หรือการฟื้นตัวมันก็ไม่ได้เป็นภาพของการที่มันจะต้อง rebound ได้แข็งแรงอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับเนี่ยเริ่มดึงตัวกลับขึ้นมาครับแต่ว่ามันยังค่อนข้างอ่อนแรงนะแล้วก็ลงมาทำ low แบบนี้การฟื้นตัวขึ้นมาก็จะติดทีละแนวติดทีละแนวไป72เหรียญนะครับ73เหรียญสำหรับตัวสัญญาล่วงหน้าเดือนมกรานะครับก็จะขึ้นไปก็จะเป็นการติดก็จะเป็นแค่การเล่น rebound เท่านั้นขึ้นไปเราก็จะ ขายนะครับสำหรับตัว พวกของหุ้นในกลุ่มพลังงานว่ายังถ่วงอยู่นะถึงแม้ว่าจะรับข่าวอะไรไปเยอะแล้วเนี่ยแต่โดยรวมแล้วยังดูแบบแอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตัวของราคาน้ำมัน ก็ได้แค่ rebound เท่านั้นนะครับ ส่วนบ้านเราผมว่ายังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่เลยวันนี้จะมีเรื่องการประชุมครม.มี2เรื่อง ซึ่งผมว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเท่าไหร่นะ เรื่องแรกนะครับคือเรื่องของการตรึงค่าไฟเพราะเริ่มมีการส่งสัญญาณว่าค่าไฟจะมีการปรับขึ้นอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นตอนนี้จะเริ่มตึงอีกรอบหนึ่งก็คือว่า ไม่อยากให้ขึ้นเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายน่าจะขึ้นนะ ฉะนั้นระยะแรกเลยหุ้นในกลุ่มพวกของโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาอาจจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง จะมีจังหวะของการย่อตัวลงมานะครับ อาจจะมีจังหวะของการที่ต้องลงมาพักบ้าง แต่ยังมองเหมือนเดิมว่าจังหวะของการลงมาลงมาลงมาตอนที่มันย่อลงมาจะเป็นโอกาสในการเข้าเก็บเพราะสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องขึ้นอยู่ดีในเรื่องค่าไฟ นะครับ อีกอันนึงคือเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่แล้ว แต่ก็ขึ้นไม่ได้มากนะคือขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป คือรัฐบาลตอนนี้ทำอะไรแบบไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ นะครับ ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเคลียร์จะแบบจะไปขึ้นเยอะๆก็ไม่ขึ้นจะแบบขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นนี่ขึ้นก็ขึ้นทีละกระปิดกระปอยเล็กๆน้อยๆ นั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะที่แอบดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มพวกรับเหมาพวกนี้มีการขึ้นค่าแรง นะครับ ก็ต้องติดตามดูต่อไป ที่สำคัญคือเรื่องของพวกของการผลักดันตัวพรบกู้เงินในนี้ก็ยังแบบมีความไม่ชัดเจนค่อนข้างสูงฉะนั้นหุ้นไทยเนี่ย ก็จะแกว่งออกด้านข้างครับ จะแกว่งออกด้านข้างคือดีหน่อยวันนี้ rebound ขึ้นมาแค่บริเวณ 1,390 นี่ก็ตึงแล้ว นะครับก็มีความตึงแล้ว แล้วก็จริงๆผมยังมองว่าเสี่ยงในการลงหลุด 1,370 ได้ในระยะต่อไป ก็แอบดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่วันนี้หุ้นที่เราแนะนำคือตัวนี้ ฮาน่านะครับฮาน่าฟื้นตัวขึ้นมาดูดีนะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาจีนก็รายงานยอดส่งออกดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับเมื่อคืนนี้หุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ของอเมริกาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดี ฉะนั้นผมว่าตัวฮาน่านะครับ KC นะแม้ว่าจะโดนรับผลกระทบเรื่องของเงินฝืดสหรัฐบ้างของจีนบ้าง แต่โดยรวมแล้วยังดีมีโอกาสมีโมเมนตัมในการฟื้นตัวขึ้น แล้วก็ในเชิงเทคนิคฮาน่าดึงตัวขึ้นยกจุดต่ำสุดใหม่สูงขึ้นอีกรอบ นั้นก็มีลุ้นในการที่จะขึ้นไป test ต่อนะฮะแนวต้านที่โซนเป็น 50 บาท แล้ว 52 บาท 50 บาทเนี่ยอาจจะติดนิดหนึ่งเนี่ยเป็นต้นทุนของคนหลายๆคนนะเนี่ยก็มีลุ้นในการที่จะฟื้นขึ้นมาในโซนด้านบน ส่วนหุ้นปันผลเด่นฮะที่เราแนะนำนะครับ นี่ 5 หุ้นปันผลเด่น นะครับจำจรัดเลยรับปีมังกร คือเราพยายามอย่างนี้ฮะเราพยายามมองหาหุ้นปันผลคือช่วงปลายปีเนี่ยบางคนเริ่มมองหาการลงทุนเพิ่มเติมแล้วว่าเอ๊ะซื้ออะไรดีแล้วก็ตลาดลงมาในระดับนี้นะครับก็คือลงมาอยู่แบบ 1,370 1,380 เนี่ยนะครับลงมาต่ำ 1,400 แล้วเอ๊ะจะลงทุนหุ้นอะไรที่ อย่างน้อยถือได้ถือยาวแล้วก็มีความปลอดภัยแล้วก็ไปคัดหุ้นมา หนึ่งคืออัตราเงินปันผลเนี่ยมากกว่า 5% PE ต้องไม่แพง นะครับ PE ต้องไม่แพงแล้วเรื่องผลประกอบการคือส่วนใหญ่ ปีนี้อาจจะเห็นภาพการผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับไตรมาส 4นี้เราก็คิดว่างบจะค่อยๆฟื้นขึ้นจากไตรมาส 3ด้วยนะครับแล้วก็ปีหน้าก็ยังมีโมเมนตัมที่ดูดี ตัวแรกเลยแน่นอนเจ้าพ่อปันผลอยู่แล้วคือตัวทิสโก้นะครับ ทิสโก้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเราดูคาดการณ์เงินปันผลเนี่ยของช่วงปีหน้า นะครับอยู่ที่โซนบริเวณ 8% นะถือว่าให้เงินปันผลอยู่ระดับที่ค่อนข้างสูง PE อยู่ที่โซนแค่ 10 เท่าเองครับ แล้วก็ PB 1.8 เท่า คือก็เรียกว่าไม่ได้แพงนะ ไม่ได้แพงเท่าไหร่ คืออย่าไปนับกับตัวของ Tisco เขานะ PB ถ้าไปเทียบกับแบงก์อื่นๆมันอาจจะดูแพง แต่ของเขามันไม่ได้เป็นแบบแบงก์จ๋า เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเช่าซื้ออะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นก็ยังโอเคนะฮะดูแล้วทุกอย่างดูดี ผลประกอบการเนี่ยเราดูคาดการณ์ผลประกอบการปีหน้านะก็จะเป็นลักษณะของการที่เติบโตขึ้นมาต่อเนื่อง ฉะนั้นเนี่ยก็ได้ลุ้นเนี่ยในการที่แบบราคามันก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นปันผลอยู่ในเกณฑ์นี้ มันลงยากอะใช้คำว่ามันลงยากอันเนี้ยดาวไซด์จำกัดแล้วก็มีโอกาสในการฟื้นตัวขึ้นไป สวัสดีคุณแมนนะครับทักทายก่อนนิดนึงสวัสดีคุณนิพาพรด้วย อีกตัวคือตัว EGCO ครับหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ EGCO เนี้ยปันผลตอนนี้ราคาณปัจจุบันให้ Dividend Yield ที่โซน 5% กว่า 5.6% นะครับ PE แต่ก่อนเคยเทรด 30-40 เท่าอ่ะ EGCO ก็เทรดตอนนี้อยู่แค่ 24 เท่า PB น่าสนใจมากนะฮะ Price per book ต่ำ1นะครับตอนนี้แค่ 0.5 เองเทียบกับคนอื่นนะครับ คือแต่ก็ไปเทียบยากนะมันเป็นโรงไฟฟ้า IPP จะไปเทียบกับกัฟจะไปเทียบกับบีกิมอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่หรอกแต่ว่าด้วยเรทในการที่ลงมาขนาดนี้นะครับ ตัวของรายได้เองเนี่ยก็เรียกว่ามีโอกาสในการที่จะค่อยๆปรับตัวขึ้นปีนี้คือปรับตัวขึ้นดีเลยนะครับเนี่ย นะครับตัวของกำไรเนี่ยปีนี้ฟื้นตัวขึ้นโดดเด่นเลยแล้วก็ปีหน้าก็ยังโตได้อีก ฉะนั้นเนี่ยก็โอเคนะครับ ไอ้พวกนี้เราคัด ESG score ให้ด้วยนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับ คือง่ายๆก็เหมือนเป็นเป้าหมายของการที่กองทุนเข้าไปลงในช่วงปลายปีหรือทำ Window Dressing ได้ด้วย นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวของ BAM ตัวนี้จริงๆเขาไม่ได้เป็นหุ้นปันผลจ๋าอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วสำหรับตัว BAM แต่ราคาของเขาอะณปัจจุบันเนี่ยจะดูกราฟเลยนะ คือถ้าดูกราฟเนี่ยตัว BAM เนี่ยนะครับ ราคาเขาไหลลงมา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 ต่อเนื่องเลยครับเนี่ยลงมาเยอะมากๆครับ เนี่ยลงมาจนภาพที่เป็น monthly นะอยู่ในภาวะที่เป็น oversold แล้วอะ RSI อะนะครับกับ Stochastic เนี่ยแล้วพอไปดูในเชิงพื้นฐานนะปัจจุบันเนี่ยปันผลอยู่ที่ 5% นะครับ PE จากเทรดกัน 20-30 เท่าอ่ะตอนนี้อยู่แค่ 9 เท่าเอง นะครับ PB ก็ต่ำ1นั้นน่าสนใจแล้วก็ปีนี้ อาจจะเป็นลักษณะที่แบบอาจจะดูไม่ค่อยดีกำไรแย่แต่ปีหน้าเนี่ยคาดหวังว่าน่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นแล้วนะครับสำหรับตัวของBAM นะครับก็ราคาโอเคลงมาในจุดที่น่าสนใจทุกอย่างว่ารับรู้เรื่องแย่ๆมาแล้วคือตัวนี้ปกติไม่ปันผลเยอะแต่ราคามันลงมาแรงจนปันผลน่าสนใจ อีกตัวคือปตท.ปตท.นี้เราแนะนำกันมาต่อเนื่องเลยเพราะยูณปัจจุบันเนี่ยมันก็ค่อนข้างดี นะครับแต่ปตท.เอง นะครับ มันก็ฟื้นขึ้นมาแล้วอาจจะต้องรอจังหวะในการย่อๆบ้างนิดนึงนะฮะรอให้มันลงมาสัก34อะไรเงี้ยก็จะได้ยิวมากกว่านี้ นะครับ PE ก็ไม่แพง11เท่าเองครับแล้วก็ PB เนี่ยก็ต่ำ1นะครับเราเห็นแล้วว่าตัวจริงๆในกลุ่มปตท.เองเนี่ยราคามันทรงมานานแล้วก็ตอนนี้มันจะเริ่มค่อยๆฟื้นตัวขึ้นแล้วนะครับปันผลในเรทนี้เนี่ยค่อนข้างน่าเก็บน่าสนใจ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่5คือตัว SCB ก็ เรียกว่าจริงๆเขาก็มีปันผลในระดับหนึ่งที่ค่อนข้างดูดีแต่ราคาที่ลงมานี่ให้ปันผลเยอะฉะนั้นเนี่ยดาวไซด์จะค่อนข้างมีความจำกัดการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมานี่เก็บได้หมดแต่ข้อสังเกตนิดนึงคือตัวของ SCB เนี่ยปีหน้ามันอาจจะอยู่ในเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ด้วยครับว่าเป็นยังไง ซึ่งมองว่าจริงๆราคามันก็ปรับตัวลงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะแล้วรับรู้เรื่องการ X รับรู้เรื่องอะไรไปแล้วนโยบายปันผลก็น่าสนใจถ้าเราดูคาดการณ์ของเรื่องของผลกำไรในปีหน้าก็โอเคฉะนั้นก็เลยดูไม่แย่ ก็เลยเป็นหุ้น5ตัวที่เราแนะนำกันนะครับสำหรับการปันผลในที่นี้ท่านทำยังไงได้บ้างท่านอาจจะซื้อลงทุนแถบๆนี้เลยท่านอาจจะทยอย DCA แต่ผมแนะนำว่าเป็นปันผลเราทยอย DCA กลยุทธ์ก็อาจจะซื้อแถบๆนี้รอใกล้ๆการประกาศปันผลในช่วงของ เดือนเมษาเดือนพฤษภาขายก่อน XD ไหมก็ได้หรือจะทยอยเก็บทยอยเก็บไปนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ทิสโก้นะครับเอ็กโก้นะครับ BAM นะครับตัวของปตท.นะครับ SCB พวกนี้เป็นหุ้นที่เราคัดมาให้แล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับหุ้นปันผลเดี๋ยวไปดูตัวของอนุพันธ์กันบ้างนิดนึงนะครับ ตัวแรกเลย S50 Z23 นะ ก็พยายามฟื้นขึ้นมาแต่ยังไม่แข็งแรงนะครับก็พยายามดีดๆขึ้นมาเจอ10วันวันนี้ก็ยัง อ่อนแออยู่แล้วก็เริ่มตบๆลงมานะครับนี้มันก็ยังจะแกว่งออกด้านข้างยิงทางลงผมว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะก็ trading ในกรอบครับแนวต้านก็บริเวณโซน858นะแนวรับผมว่า840นะมีโอกาสในการลงมาถึง ส่วนสำหรับทองคำนะฮะ อุ๊ยทองคำเนี่ยมันลงมาหลุดแล้วนะที่เราแนะนำเล่น rebound อย่างนี้พอหลุดก็ต้อง cut แล้วมันลงมาแต่ว่าตรงเนี้ย short ไม่ตาม short ตามไม่ทันแล้วผมว่าตรงเนี้ยจุดนี้ไม่ได้เป็นจุดน่า short ครับเพราะลงมามีโอกาสในการที่จะทำเป็นการ throwback และดึงตัวกลับขึ้นไป ที่บริเวณ 2,800 ได้ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นการเล่นสั้นแหละ เล่นในกรอบนะครับก็คืออยู่ที่แนวรับเนี่ยบริเวณ 1,975 แนวต้านด้านบนอยู่ที่โซนเป็น 2,700 นะครับก็เล่นในกรอบไป ค่าเงินบาทกันบ้างนิดนึงนะครับค่าเงินบาท มันเบรกผ่านขึ้นมาได้นะมันเริ่มกลับทิศทางแล้วเราคิดว่ามันจะ sideway ไปเนี่ยมันเริ่มดันเบรกขึ้นมาแบบเนี้ยแปลว่ามันจะเริ่มไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ละแต่ผมก็ว่ามันก็ยังไม่ได้อ่อนได้ เยอะแยะอะไรเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้อง wait and see ตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่โซนเนี้ยมันแบบดูแบบมันไม่มีความได้เปรียบสักทางก็เลยรอดูก่อนดีกว่าครับ ส่วนตัวของค่าเงินยูโรก็เล่นฝั่ง long ได้เปรียบมากกว่าฮะมีโอกาสในการที่จะ rebound กลับขึ้นมาที่โซนเป็น 805แถบๆนั้น 805 820 เนี่ยก็เล่น rebound ราคาปิดนะครับ ถ้าต่ำกว่าโซนบริเวณ 760 เรา cut ทิ้งนะ ราคาปิดนะครับ ส่วนค่าเงินเยนครับ ยังเป็นพระเอกของเราอยู่ ลงมาแรง rebound บ้าง ซึ่ง rebound แรง แต่ยังไม่สามารถเบรกผ่านกรอบนี้ได้ จุดในการ stop loss ของเราเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราแนะนำว่า stop loss ที่บริเวณ 147.5 ตอนนี้เราปรับลดลงมาอยู่ที่โซนเป็น 146.6 นะฮะ เรากด trailing stop ลงมาเรื่อยๆ แล้วเราโฮไปเรื่อยๆครับนะครับ จนกว่ามันจะมีการเปลี่ยนทิศทาง นะครับ โอเค วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลกันครบถ้วนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวมีอีกรายการหนึ่งต่อๆไปนะครับ ลาไปก่อนพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หรืออีกรายการครับเวลาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ชัวร์เชื่อ